บอกแฟนใหม่ของเธอ เจ้าของเดิมแวะมาเติมรอยช้ำแผลในหัวใจ บอกลาความรักน้ำตาหยดสุดท้า
วันนี้เปลี่ยนจอใหม่เป็นจอ
ย
สิบ นิ้วนะครับใหญ่ขึ้น
แต้มความจำไว้ เป็นเครื่องหมายว่าเคยพบเจอ
ใน BMW นะครับ ห้าสองศูนย์ ไอ
ฝากเธอเก็บไว้คือน้ำตา
ระบบดี เอส พี นะครับ
จากน้ำมือเธอ
คุมเสียงด้วย Processor D ดี เอส พี ติดไฟเพิ่มเติม เสียงกลางจะเป็นโมเรลนะครับ ยังปรับจูนไม่ลงตัว ยังไม่ได้ปรับดี ติดตั้งระบบเสร็จแล้วก็จะเข้าปรับจูนนะครับ ซับจะเป็น สิบสอง นิ้ว หนึ่ง ดอก
ขอบใจเด้อที่ยังนำกันบ่เคยคิดทิ่มกันบ่เคยหนีบ่เคยห่างขอบใจเด้อที่เฮ็ดเบิดซุอย่างเฮ็ดให้กันซุอย่างเรื่อยมาเสมอ วันเวลาพิสูจน์ใจ ถึงความฝันยังไกล ยังหาบ่เจอแต่เฮายังมีกันเสมอ ยังมีกันในใจ สิโดนปานใดก็ยังฮัก มีแต่ความฮักฮักเขายังคือ
จอเลื่อนๆเลยนะครับ
ก็อยากดูแล ให้มากกว่านี้เหลือเกิน